แดนปราสาทหิน ถิ่นสะเดา ข้าวหอมดี บารมีหลวงปู่เครื่อง ลือเลื่องทับหลัง บ่อน้ำขลังศักดิ์สิทธิ์ วันนี้ขอแนะนำสถานที่น่าเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษ สถานที่แห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยไปทางด้านทิศตะวันตก ประมาณ สองกิโลเมตร สถานที่ที่กล่าวถึงก็คือ ปราสาทศรีพฤกเทศวร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณ วัดสระกำแพงใหญ่ ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ ถือเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ และมีสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ อีกทั้งยังเป็นเทวสถานที่มีอายุยาวนานกว่าพันปี ลักษณะแผนผังปราสาทสระกำแพงใหญ่ ประกอบด้วยระเบียงคดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีขนาดกว้าง สี่สิบเก้า เมตร ยาว หกสิบเจ็ด เมตร ล้อมรอบกลุ่มปราสาทอิฐและบรรณาลัย รวมทั้งหมด หก หลัง กลุ่มปราสาทประธานซึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง เป็นปราสาทอิฐสามหลัง ตั้งเรียงอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน ตามแนวแกนทิศเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก โดยปราสาทองค์กลาง ตั้งอยู่ในแนวตรงกับซุ้มโคปุระ ของระเบียงคดด้านทิศตะวันออก ตะวันตก ถัดจากปราสาทอิฐองค์ทิศใต้ ไปทางทิศตะวันตกราว แปด เมตร มีปราสาทอิฐหนึ่งหลัง รูปแบบเดียวกับกลุ่มปราสาทประธาน และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าของกลุ่มปราสาทประธาน มีอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรียกว่าบรรณาลัย ก่อด้วยอิฐจำนวนสองหลัง ตั้งเยื้องไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และตะวันออกเฉียงใต้ ห่างจากปราสาทไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ แปดสิบห้า เมตร มีบารายหรือสระน้ำขนาดใหญ่ ขนาดกว้างประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ยาว สามร้อยยี่สิบ เมตร ชื่อว่าสระกำแพง ซึ่งเคยมีร่องรอยของถนนปูด้วยศิลาแลง ทอดมาเชื่อมกับบริเวณตัวปราสาทสระกำแพงใหญ่ด้วย ปราสาทสระกำแพงใหญ่ มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรม ที่จะได้ว่ามีความโดดเด่นไม่แพ้ปราสาทอื่น ทั้งการจัดวางรูปแบบแผนผังของอาคารทั้งหมด ซึ่งรวมทั้งบรรณาลัย ระเบียงคด ตลอดจนการแกะสลักลวดลายบนหน้าบัน และทับหลัง ที่มีความงดงามอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเนื้อหาเรื่องราว ภาพที่ช่างได้เลือกสรรมานั้นน่าสนใจเป็นอย่างมาก หน้าบันคือส่วนที่อยู่เหนือทับหลังกรอบประตู ทรงโค้งรูปตัวอยู่คว่ำ บริเวณส่วนปลายทั้งสองด้าน เป็นรูปมกรคายนาคห้าเศียร ลำตัวนาคซึ่งยกขึ้นเป็นกรอบของหน้าบัน สลักด้วยลวดลายก้านต่อดอก ส่วนภายในนิยมสลักเป็นภาพเล่าเรื่อง ตามลัทธิศาสนา ซึ่งศาสนสถานแห่งนั้นๆถูกสร้างขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องรามายณะ และกฤษณาวตาร หน้าบันด้านทิศใต้ สลักภาพพระศิวะประทับนั่ง เหนือโคนนทิ มีพระอุมาชายาของพระองค์ ประทับนั่งบนตัก หน้าบันด้านทิศเหนือ สลักภาพพระกฤษณะโควัฒนะ เป็นภาพเล่าในลัทธิไวยสนพนิกาย ซึ่งนับถือพระนารายณ์เป็นเทพสูงสุด ปราสาทหลังกลางด้านทิศใต้ บริเวณกึ่งกลางของทับหลัง แกะสลักรูปหน้าการกำลังคายท่อนพวงมาลัย ออกมาทั้งสองข้าง มือทั้งสองข้าง ยึดท่อนพวงมาลัยไว้ เหนือขึ้นไป เป็นบุคคลและสัตว์ นั่งอยู่บนแท่น คล้ายลิงที่กำลังนำสิ่งหนึ่ง ยื่นให้แก่บุคคล ที่นั่งอยู่ซึ่งมีสามคน โดยคนแรกยกแขนขวาขึ้น เพื่อรับสิ่งของที่ลิงยื่นให้ บุคคลทั้งสามมีลักษณะเป็นสตรีมากกว่าบุรุษ คนหนึ่งมีสามเศียร จากลักษณะของภาพ น่าจะแสดงถึงเรื่องราวในรามเกียรติ์หรือรามายณะ ตอนที่พระรามใช้ให้หนุมาน ซึ่งเป็นทหารเอกเหาะข้ามมหาสมุทรไปค้นหานางสีดาในกรุงลงกา นางสีดาซึ่งประทับอยู่ในสวนกำลังจะผูกคอตายหนุมานพบและเข้าไปช่วยไว้ แล้วกล่าวว่าพระรามใช้ให้ตนมาพร้อมกับถวายแหวนของพระราม เพื่อเป็นเครื่องยืนยันความจริง นางสีดายอมรับแหวนไว้ แต่ไม่ยอมกลับไปกับหนุมาน ด้วยเหตุผลว่า ยักษ์ลักมา ลิงพาไป เทพไทยจะติฉินนินทา ในภาพหลักของทับหลังแผ่นนี้ ลิงคือหนุมาน บุคคลที่รับของจากลิงคือนางสีดา ส่วนบุคคลที่มีสามเศียรคือนางตรีชดา ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของนางสีดานั่นเอง บรรณาลัยทางด้านทิศเหนือ เหนือกรอบประตูชั้นนอก สลักรูปพระกฤษณะต่อสู้กับม้าเกสี ซึ่งเป็นอสูรร้ายที่แปลงมา ภาพสลักตอนนี้ยังพบที่ปรางพรหมทัตปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมาด้วย เหนือกรอบประตูชั้นใน สลักเป็นรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ นารายณ์บรรทมสินธุ์เป็นตอนหนึ่งที่แสดงถึงบทบาทสำคัญที่สุดของพระนารายณ์ คือการเป็นผู้ปกป้องรักษาความสงบสุขของโลก ขณะที่โลกสิ้นสุดกัน หรือถูกทำลาย พระนารายณ์จะบรรทมอยู่เหนือหลังพญาอนันตนาคราช หรือเศษนาคะ ท่ามกลางเกษียรสมุทร ซึ่งมหาสมุทรนี้ บางครั้งก็แสดงโดยกอบัว ซึ่งหมายถึงน้ำ มีบัวบานผุดออกมาจากพระนาภีของพระนารายณ์ และมีพระพรหมประทับอยู่บนนั้น ดอกบัวบานนี้หมายถึงจักรวาล ก้านบัวหมายถึงเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นแกนของจักรวาล ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบหก ในช่วงสมัยศิลปะแบบบาปวนเป็นต้นมา ภาพพระนารายณ์บรรทมศิลป์ก็นิยมสลักอยู่บนทับหลังและหน้าบัน ทั้งในกัมพูชาและประเทศไทย ภาพพระนารายณ์ทรงบรรทมอยู่เหนือพระยาอนันตนาคราช มีดอกบัวผุดขึ้นมาจากพระนาภี บนดอกบัวมีพระพรหมประทับนั่งอยู่ องค์พระนารายณ์ใช้พระหัตถ์ซ้ายบน ยันหนุนศีรษะไว้ พระหัตถ์ซ้ายล่างถือคทา พระหัตถ์ขวาบนถือจักร นุ่งผ้าสั้นเว้าลงมาที่หน้าท้อง และมีเข็มขัดรัดข้างเศียรนาค มีรูปสตรีคนหนึ่งอยู่ในท่าคุกเข่าข้างหนึ่ง และมือทั้งสองทำท่าพนมอยู่เหนือศีรษะ ส่วนทางด้านท้าย มีรูปสตรีห้าคนนั่งอยู่ ซึ่งสองคนแรกน่าจะเป็นพระลักษมี และพระภูมิเทวี ภรรยาทั้งสองของพระนารายณ์ พระนารายณ์ใช้พระบาทข้างซ้าย ยันถันพระลักษมี บุคคลอยู่ถัดไป คงเป็นบริวารของพระนารายณ์ พระพรหม ซึ่งเป็นบุคคลแรกที่เกิดขึ้นในจักรวาล หรือผู้มีดอกบัวเป็นที่เกิด จารึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ ถูกจารึกไว้ที่กรอบประตูชั้นที่สาม ด้านใต้ของโคปุระ ระเบียงคด ทิศตะวันออก มีเนื้อหาเกี่ยวกับการถวายสิ่งของ แก่ศาสนสถานแห่งนี้ ที่วัดสระกำแพงใหญ่ มีพระพุทธรูปปางนาคปก ชื่อว่าหลวงพ่อนาคปกศิลา จากคำบอกเล่า ของหลวงปู่เครื่องสุภัทโท อดีตเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ ได้เล่าว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เหตุเริ่มแรก ที่ได้พบหลวงพ่อนาคปรกองค์นี้ เนื่องด้วยในคืนวันหนึ่ง ได้ตั้งใจสวดมนต์เจริญภาวนา ในระหว่างท้ายเดือน สิบเอ็ด ต้องอธิษฐานรำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตอยู่ภายในบริเวณ ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ โดยสถานที่ค้นพบ คือบ้านกำแพง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบัน เก็บรักษาไว้ ด้านบนของมณฑป วัดสระกำแพงใหญ่ พระพุทธรูปนาคปรก เป็นพระพุทธรูป ที่สลักจากศิลาทราย มีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร สูงประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร หรือรวมความสูงทั้งหมด จากขนดนาคถึงเศียรนาค ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เซนติเมตร พระพุทธรูปครองจีวรห่มเฉียง เปิดไหล่ขวา ประทับนั่งขัดสมาธิ เหนือขนดนาคสามชั้น นาคมีทั้งหมดเจ็ดเศียร จัดอยู่ในศิลปะเขมรแบบบาปวน โดยพิจารณาจากพระเนตร ที่สลักลึกลงไป ขมวดพระเกศา มีขนาดเล็ก กลมนูนออกมา พระเกศมาลา เป็นรูปกรวย ยื่นขึ้นลักษณะของขอบจีวร ซึ่งมีลักษณะเป็นเส้นนูน เห็นได้ชัด และเศียรนาคไม่มีรัศมีประกอบ